ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV ครับวันนี้ผมเดินทางไปหาลุงป๋องนะครับ เพื่อจะให้ลุงป๋องแปลปกฉลากลอตเตอรี่ให้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภาคมนะครับคุณผู้ชมสำหรับงวดนี้นะครับ ลุงป๋องให้แค่ 5 อรหันต์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาลุงป๋องกันเลยนะครับ ไปกันเลย
เห็นไหมรูปปก
ครับ
นะครับ ก็ เราก็แปลเนาะผมก็แปลแล้วล่ะ
ครับ แปลปกมาละ
อีกช่องหนึ่งขึ้นไม่ได้อะ เน็ตไม่ดีอะ นี่นะแปล อันนี้ก็เป็นเจดีย์นะ แต่ว่าเขาจะให้เลขมาแล้ววันที่17วันพืชมงคลนะครับ1กับ7คือตัวเดียวกันนะครับ
อ๋อที่ขายเอาสบู่มาขาย
แล้วก็โคเป็น 9โคเป็น9
ครับ
แล้ว8คือต้นมะขามจะมีต้นมะขามด้วย แล้ว2วัว2ตัว คนนี่คือ5คน นะครับที่ทำพิธีแรกนาขวัญ3ก็คือ ยอดเจดีย์จะมี3องค์ มาคู่นี้ก็แล้วแต่นะครับคืออันนี้เราแปลปกไปแล้ว นะครับ เนาะ
ครับ
ดูอีกรอบแล้วเนี่ย
วันนี้ลุงป๋องมีสีแดงแต้มด้วย โค้งสุดท้ายสีแดงแต้มด้วย
ในเนื้อแปลปก นี่นะครับแปลปก
ครับ
กับคน5คน นะคน5คนแล้วก็ เจดีย์3องค์เจดีย์ก็เป็น7แต่เขาเขียนเลข1กับ1กับ7มาทอกตัวนี้ก็คือง่ายไปเลย1 7แล้วก็ มีต้นมะขามและมี คน5คนวัว2ตัวนอนนี่ผมก็แปลไปแล้วตามนี้เลยก็โคคือ9
ครับ
1 7มาจากวันที่17แล้วก็เจดีย์จะมีอยู่3องค์ต้นมะขามคือเป็นเลข8วัว2ตัวนะครับ5คน5คนนะครับ ก็ตามนี้เนาะ
ครับ
ก็ตามนี้ละเดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยว่ากันอีก ช่องเปิดไม่ได้ครับ อีกช่องมีใครมีอะไรถามก็ถามเนอะ
ใครจะถามความ
ก็เบื้องต้นผมก็เล็งมาว่า
ความฝัน
เราจะจับ1กับ7มาอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ1กับ7เราจะเอาอะไร ก็ผมเขียนให้แล้วล่ะเบื้องต้นผมจะตัวปูผมจะมี ตัวนี้ ตัวแรกคือผมชอบกลุ่มนี้
ได้เลข ตัวบน
ทีนี้ผมคนไปคนมาผมชอบ1หลัก10
ครับดึงเลยนะครับ
ครับ1หลัก10ก็จะมีแค่2ชุดเนี่ยที่ผมให้ ใครจะเป็น1เป็น7หรือจะเอียงเป็น7ก็ได้
อืม
นะครับก็แบบนี้นะครับจะ915หรือ975ก็ได้ แต่โซนล่างผมจะให้อยู่ประมาณนี้ เนาะ
มี สามอรหันต์เนี่ยวะ สองสามอรหันต์
น่าจะคิดความน่าจะเป็นอยู่ประมาณนี้
อ่ะตัวนี้มีอะไรขีดขีดตรงกลางเนี่ย
อันนี้ผมกลัวศูนย์แบ่งครึ่งอาจจะเป็น 70ก็ได้แบบนี้
อ๋อ อ๋อศูนย์แบ่งครึ่ง
คือไม่เป็น8ก็เป็น0ก็ได้แบบนี้
ครับ
คือตามทางเขามี นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับก็
อ๋อ
ถามว่าเลขอะไรนี่เลขรถ
เลขรถ
3670คือเลขรถไม่รู้จะเกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
ครับ
จะมีจุดแปลกๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าคืออะไร เบื้องต้นนะผมจะชอบ1หลัก10เลขบนนะ
หนึ่งหลักสิบ FC
1อยู่หลัก10แต่ท้ายเป็นอะไรก็ได้หรือไปจับคู่ อันนี้ถือว่าเป็นเลข1แล้วก็18ก็ได้13 15 19มันออกไปแล้วเราก็12 หรือ18ที่ตัวที่เหลือก็ได้หรือจะรูดก็ได้ก็แล้วแต่
ครับ อืม
บนนี้ผมจะชอบเลข 1ก็มีที่มาอยู่ผมก็หาของผมอยู่
ครับ
แล้วงวดที่แล้วเราคอมเมนต์ว่า8จะมาไม่มาเนาะ
ครับ
ก็ไปอยู่ข้างหน้าแต่ว่าอาจารย์แม่เราก็โอเคอยู่นะงวดที่แล้ว
ครับอาจารย์แม่โอเค
เอาเดี๋ยวอีกช่องก่อนนะ
อ่ะได้แล้วบอกอะไรเนี่ย
ช่องได้แล้ว
โอเค
อีกช่อง สวัสดีช่องนึง เดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งอันนี้งวดที่แล้วเราไม่ถูกนะเราคอมเมนต์ไม่ถูก
ครับ
แต่ว่าอาจารย์แม่ก็พอได้อยู่มี3ตัวเลย
ครับอาจารย์แม่เข้าทั้งสามเลย
เราไปคิดว่า8จะมา คิดว่า91จะไปอยู่ข้างหน้ากลายเป็น84ไปอยู่หน้า19มาอยู่หลัง
ครับ
มันสลับตำแหน่งกันเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะครับอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวขออธิบายอีกช่องหนึ่งคืออธิบายอีกรอบหนึ่งก่อนอีกช่องเพิ่งเข้ามา รูปหน้าปกวันนี้เป็นรูปวันที่17วันแรกนาขวัญนะครับยังไม่ถึงนะแต่ว่า แล้วก็จะทำให้เราหลงทางไปวันแรกนาขวัญจะมีรูป
หาตัวใด
นะจะ
904
ครับจะมีคน5คน
บ่มี
เจดีย์3ยอดนะครับโค2ตัว คน5คนแล้วมีต้นมะขาม และต้นไม้แล้วก็ผมจะแปลให้แล้วละ แปลให้แล้ว อีกรอบเนอะอันนี้คือพระโคคือเป็น9นี่คือเจดีคือ7แล้วพอดีเขาให้มา17เราเลือกเอาระวัง1กับ7นะครับ แล้วก็ต้นมะขามเป็นเลข8พระโค2ตัว นะครับแล้วก็5นี่คือคน5คน3คือยอดเจดีย์มีอยู่3บางครั้งถ้าเขามาออกยอดเจดีย์ก็อาจจะเป็นวงนอกอ่ะ ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าตัวที่ผมชอบผมก็จะเขียนให้แล้วล่ะ1มาหลัก10ผมจะชอบกลุ่มนี้แค่2กลุ่ม ตารางก็อยู่ประมาณนี้ นะครับสำหรับเลขรถเดี๋ยวค่อยคุยกันว่าคืออะไร นะครับเนาะ
ครับ
นะครับก็อยู่ประมาณนี้ละแต่เบื้องต้นก็ ถือว่าเลขไม่เยอะนะมี1 2 3 4 5 5ตัวเอง
ห้าตัว
นะครับใครจะดัดแปลงไปถ้ามองไม่ชอบตัวนี้ก็เอาเป็นเลข7ก็975ก็ได้นะ อยู่ประมาณนี้ นะครับ รอบหนึ่ง
เลขหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง
เลขหนึ่งจะมาอีกรอบหนึ่งคือมาหลักสิบอีกรอบหนึ่ง
ครับ
จะเป็นหนึ่งอะไรคือไม่รู้ตัวท้ายแต่ส่วนตัวผมจะชอบ1
อืม
1 5กับ18ไม่เกินนี้2ตัวนี้
ครับ
นะครับเพราะเลข14เป็นวันเลือกตั้งวันนี้ดังแล้วดังมาก
14ดัง
ดังมาก
13 14ดัง
13 14 1อะไร นี้เราก็เอาตัวข้างเคียงเอา
ครับ ครับ
จากแต้มหนึ่งผมนั่งคิดไปอย่างนี้นะ
ครับ
ครับก็ลองดูเนาะ
ครับ
ก็ไม่มีใครถามอะไรเท่าไหร่เนาะคุยสักนิดหน่อยพอ
เอาใครอยากมีความฝันอยากถามเรื่องความฝันก็ ถามมาได้เด้อ
ใครถามเรื่องแปลฝันไม่เป็นก็บอกมา
เออ
คือส่วนตัวผมก็ฝันแค่ตำรวจจับแค่นั้นแหละ
อืม
ปรับ200ทะเบียนรถผมก็3670
3670
แต่มันมีปัญหาว่า คืนที่ผมฝันเนี่ยผมจัดตัวเลขไว้อยู่2ตัวคือ15ตัวเดียวอะ จัดไว้อยู่ก็เลยไปฝันนะหรือจะออกรถหรือจะออกเลขที่ผมจัดไว้นี่แยกแยะไม่ออก
อืม ครับ อืม
คือตรงนี้แหละที่ผมแยกแยะไม่ออก นะครับก็ลองดูนะเดี๋ยวลองดูแต่ผมจะให้ตัวเดียวหรอไม่ให้เยอะหรอก ใครจะซื้อ15ก็ซื้อไปถ้า15อันแล้วก็เอียงหน่อยก็เป็น 75ไม่เกินนี้
ครับ
ไม่ให้แค่ตัวเดียว หรือตัวนี้ใครจะสลับกันไปอีกแบบหนึ่งก็ว่าไป ก็มีแค่นี้แหละที่ผมชอบ
อืม
นะครับก็ลองดูแน่อาจารย์แม่ก็อยู่ประมาณนี้ นะก็อยู่ประมาณนี้ ก็ต้องลองนะครับเพราะว่าหนึ่ง สไตล์ผมจะเป็นอย่างนี้มันก็คิดได้ผมก็เขียนไม่คิดไม่ได้ผมก็ไม่เขียน นะก็ เน้นย้ำอีกรอบหนึ่ง ก็ รูปหน้าปกวันนี้เป็นรูป วันที่17พฤษภานี่เขาเขียนมา1กับ7คือมันออกตรงเลยอะนะถ้าออก 17ถ้าออก17ก็ถือว่าออกตรงไปเลยเพราะเขาให้ตัวเลขมาแล้วหรือจะ71ก็ช่าง
17 พฤษภา ครับ
แล้วก็จะมีสำหรับในรูปเราจะมีเจดีย์ เป็น background กับต้นมะขามอยู่ข้างหลัง
อืม
แต่กลุ่มโชว์คือจะมี ทหาร5คน
ครับ
แล้วก็ วัว2ตัว นะครับวัว2ตัวนะครับ นี่แหละมีแค่นี้แต่เราก็จะแปลโคเป็น9 2ตัวคือเลข2คน5คน เจดีคือเลข7ถ้าออก73ก็ถือว่าเจดีออก2อย่างเลย7กับ3ไปนี่ นอกจากเขาจะเอาอะไรไปใส่สักตัวเป็น3ตัว ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้มั้ง
ครับ
20 นาทีฐานนี้เพิ่งได้10 นาทีเอง อันนี้แบบว่าช่องเพิ่งเปิดหลังอีกช่องหนึ่ง
<laughs> เปิดหลังอีกช่องหนึ่ง
ก็คือเปิดช่างก็จะคุยเรื่องอะไรนะก็ลองคอมเมนต์ถามมาดูนะ
ครับ
ก็มีเรื่องเล่าแค่นี้ละเพราะว่าไม่อยากคุยเยอะ คุยไปก็หลายตัว
ครับลุงป๋อง
เอาน้อยๆ
อะไรเขียนไว้เป็น79 78 89คือเลข แกะอาจารย์แม่เหรอลุงป๋อง
ไหน
นี่
อ๋อนี่ก็มันมาจากบันไดผมเนาะถ้าว่าจะให้ดูก็กลัวจะงง
บันได ครับอ๋อเลขบันได
แต่ว่าก็จะให้ดูสักนิดก็ได้เอา
เอาบันไดสักนิดหนึ่งไหนๆก็โค้งสุดท้ายแล้ว
ก็ไม่ใช่บันไดมันจะเป็นกรอบ
กรอบ
ไม่ได้คุยปกติมันต้องคุยกันยาวอะ
เอานิดหน่อยเนาะ
สำหรับคนที่ชอบบันไดแต่จะให้ไฮไลท์ หวยงวดนี้
ครับ
ผมจะอธิบาย ก็คงจะยากหน่อยมันต้องใช้เวลาสักวันสัก 2-3 คลิปแต่ว่าจะคุยวันเดียวก็
อืม
พูดง่ายๆว่าเลขยังอยู่ในกรอบ
ครับ
ตัวนี้นะ
กรอบ
หวย3ตัวจะอยู่ในกรอบ
ครับ
เมื่อกี้ออก190 19งวดนี้ก็จะอยู่ในนี้เลย
ครับ
มีเลขอยู่ไม่กี่ตัวผมว่าน่าจะมี2ตัวอยู่ในนี้
อยู่ในกรอบวงกลมสีแดง
เพราะว่าหลักการเขาก็คือ8หลักแสน
ครับ
8หลักแสนเขาจะ อยู่ในกรอบส่วนมากถ้างวดที่แล้วนี่คือออกนอกกรอบคือเป็น411เมื่อ 3-4 เดือนก่อนผมให้403ออก411วันนี้เลขเริ่มปูเข้ามาในกรอบอีกแต่จะย้อนเข้ากรอบ
อืม
ใครจะชอบคู่ไหนก็ได้อยู่ในกรอบผมว่า หวยน่าจะอยู่ในกรอบ กรอบมหัศจรรย์นะถือว่ามหัศจรรย์มากตัวนี้
กรอบมหัศจรรย์
นะครับ
นะครับ FC
หวยงวดนี้จะอยู่ในกรอบนี้แต่ไม่รู้ว่ายังไงใครจะจับประเด็นถ้า1ก็ไม่มีไม่กี่ตัว มี15คือเอาอ้อมใกล้ๆเลข1เลยก็ได้15 18 19ออกไปแล้วเหลือ16 15ตัวเด่นเขา เลขล่างอาจจะทะแยงเป็น94
ครับ
97หรืออะไรแบบนี้ก็ได้
อ๋อครับ
อาจับแบบนี้เลย คุณง่ายหวยงวดนี้อยู่ในกรอบ
อื
แล้วจับเอาเผลอๆได้3ตัวเลยนะผมบอกให้จับดีๆได้3ตัว
ม ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้สไตล์ถ้า8มาหลักแสนเมื่อกี้ออก843อยู่หลักแสน
ครับ
แล้วหวยเขาจะอยู่บริเวณนี้ บางครั้งก็อาจจะมีหลักร้อยอยู่ข้างกรอบเข้าไปแทรกก็ได้ นะครับเนาะ
ครับ นี่นะครับอาจารย์แม่
อาจารย์แม่นี่อาจารย์แม่ที่แปลมาแล้ว
แปลมาแล้ว
แต่ผมจะเขียนตัวเลขให้มีคือประมาณนี้
ครับ
นะประมาณนี้ นี่แต่ถ้าไปดูเปรียบกับ งวดที่แล้วผมให้ไม่ถูกนะแต่ว่าอาจารย์แม่เข้า งวดที่แล้ว4ไว้มาออก19
ครับเลขอาจารย์แม่ตรงๆเลยเนี่ย
นะงวดที่แล้วนะ
ครับ
หรือว่างวดนี้ก็ มีหลักการคืออย่าทิ้งอาจารย์แม่กันแล้วกัน มีเลขอยู่ประมาณนี้ลองจับอันไหนที่ ผมชอบพิเศษคืออาจจะไม่ออกเอียงก็เอียงหน่อยไปเนี่ย
ครับ
ตัวนี้นะจะกลุ่มประมาณนี้แหละแต่ผมจะชอบตัวนี้15แต่ตัวหลุดกรอบก็จะเป็น18
15
18นะ
ครับ 1
ไม่ 15ก็18อยู่ประมาณนี้ นะครับ ในล่างก็น่าจะมี9พ่วงมานะผมบอกใบได้แค่นี้ ใครจะชอบ9อื่นก็ได้แล้วก็ให้ไปดูที่ กรอบนะครับกรอบผมก็เขียนให้ดูแล้วนะเมื่อกี้ให้ดูแล้ว
ครับ
เนาะน่าจะวันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วมั้งอาจจะเป็น975ก็ได้ไม่ใช่ 915แต่ว่าผมชอบเลข1
ครับ อืม
นะผมบอกกี่รอบอยู่วันนี้พยายามจับในอาจารย์แม่มีเปอร์เซ็นต์อยู่ เพราะที่มาคือฝันอะไรก็พยายามจูนเข้าลูกปกลอตเตอรี่อ่ะ มีเปอร์เซ็นต์ถูกเลยล่ะนะครับ วันนี้16 นาทีก็โอเค
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ